ด้วยค่ะ เอ็กมึงนี่ อุ๊ยพี่แฟร์
กาแฟเหรอ
พี่แฟร์มาเชียงใหม่วันไหน
ที่จะมาเชียงใหม่อยู่เหรอ
ใช่พี่แฟร์ไม่มีใครตอบไลน์จินเลยอะกูดูก่อนดิโอ๊ยไม่ได้ถือไม่ได้ถือโทรศัพท์มา
พี่แฟนไหนแฟนใช่ไหนหน้านะ
ใช่ ดูดูอยู่ปะเนี่ย
นี่ต่างชาติเยอะมากอะไรเนี่ย
ใช่ พี่อันแซม famous มาก
เตือนแต่เปิดกล้องแล้วไปเลยอะเปิดกล้องไลน์แล้ว
แฟนบอกว่าแฟนบอกว่าอันแซม famous มาก
เฟมัสอีกแล้วหนึ่ง อายาเซียว
ใช่หนูได้เล่นเพราะว่าท้องฟ้าสวยแล้วก็ไม่ลงจริงจังก็ลง story เลย
ถ้าแต่งหน้าพี่แฟนพี่แฟนก็จะแต่งหน้าอย่างเงี้ย
ไม่หนักกว่านี้เขาอยู่ใต้ตา
ชิงช้าชิงช้า
Come on come on
คืออะไร
ไว้ไปแย่ง
baby
วิดีโอ
เด็กเล่นน่ะ
ยังไม่มีใครขอมาดูเลยเขาไปเที่ยวกันอยู่
เนี่ยนะคะทุกคนมา
พี่แฟพี่แฟบอกว่ามาพรุ่งนี้อ่ะ
เชียร์พรุ่งนี้เหรอชีกลับวันไหน
พี่แฟจริงขึ้นดอยอ่ะ
พรุ่งนี้ก็มาเจอกันดีพรุ่งนี้
จริงขึ้นดอยอ่ะ
เราขึ้นตอนเย็น
จริงปะเนี่ย
บ่ายสอง
มึงบ่ายสองอะ แต่แฟนมาพรุ่งนี้ตอนเย็น แล้วอยู่ถึงกี่ถึงถึงวันไหน Happy New Year ค่ะ Happy New Year นะคะ
งามอยู่นะ ถึงชุดจะไม่พร้อมแต่ว่าวันนี้งามอยู่
เย็นกว่า
อ่ะปล่อยปล่อย
ร้อนเท่ากทมเลย
ขาขาเออ ขากดลงนิดนึงมันจะได้ยาวเอาขึ้นขึ้นอีกเออแต่ว่าเออแต่ว่ากดลงนิดนึงเดี๋ยวมันสั้นโอเคออกมาเอออย่างนั้นกดไม่ได้แล้วโทรศัพท์ร้อนค้าง
อาแซมกูถ่ายให้มือมุมมืออุบาทมากอะ
เอา
คือต้องอย่างนี้นะคะ นี่
เอ
นี่
อให้มัน
เมื่อกี้มันถ่ายอย่างนี้ อีดอก
ให้เด็กนิเทศเขาถ่าย
ได้ค่าเน็ตยังไม่ได้ค่าเน็ตเลยโดเนทได้เลย
เขาเรียนฟิล์มมา
นี่นะคะโห
เนี่ยไทยเงี้ย
เฮ้ยสวย
ไทยเงี้ย
มันโฟกัสป่าวะ
สวย
เหมือนเรียกสัตว์อ่ะ
โอ้ยจินอยากได้บ้างเลย
เดี๋ยวก่อนพี่พี่แซมเป็นรูปเดียวอยู่เลย
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวได้ได้
เดี๋ยวรัวให้
มันไม่โฟกัสอ่ะ
ใช่โฟกัสยากมันแบบว่ามันต้องอยู่กับที่อะ
ตั้งค่าให้ อ๋อมัน auto
auto หมดเลย นี่เราต้องปรับตรงนี้เว้ย
คือทำให้มันนวลดี
อืม
ถ้ามึงโดนกูนะ ก็สนุกเนาะกับลูกบอลวัน
อาแซม
หนักกว่าเดิมเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาเหมือนเดิมอันนี้มันโฟกัส
เออ
ให้มัน auto focus ได้ถูกแล้วแต่อยากได้ตรงนี้ให้มันเป็น manual อ่ะ
มันมันได้แค่นี้มึง
มันไม่มี manual
เออมัน auto แล้ว
อ่ะ
พี่แซมมี่หมายความว่าส่ง คิว อาร์โค้ดให้คนหัวเทาเลย
อ่ะแกว่งแกว่งไม้แกว่งไม้เร็วโฟกัสแล้ว
เชียงใหม่ทัก พี่ช่วยอยู่เชียงใหม่เหรอ มาได้เลยเชียงใหม่ นี่เขาก็เตะบอล นี่นะคะอันนี้ก็เล่นโดด อันนี้แคปเลยหนึ่งสองสามเออนี่หนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ดูพี่แซมดีกว่าเออ สวยมาก
แต่มีวิดีโอ สดใสสดใส
สวยมาก ดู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  คุณแซมทำดีๆเป็นดารา พี่แซมไม่ได้เวลาเวลาเวลาแบบการถ่ายอ่ะผมต้องผิว แล้วทำให้แบบหัวมันผิวเอง <laughs> เออเลยลองทำ
มึงสอนดาราให้เป็นดารา
ให้ให้ผมผิวด้วยอัตโนมัติเนอะซ้ำเอ้ยอันนี้ผิวเออถูก เออเอาใหม่หนึ่งสองสามหันมา เออต้องอย่างนี้เนี่ยแหละคุณนา เออถูก
แชมพูต้องเข้าละ
จอดเลยจอดเลยมันไม่โฟกัสอันเนี้ย
จบ
จอดจอดเรานั่งถ่ายดีกว่า
จอดเออจอดแล้วนั่งถ่ายดีกว่า
มันกล้องมันโฟกัสยาก
โห
ซื้อใหม่ปะ
ต้องให้ผม
insert โฟกัสหน่อยเออเออเออข่อยห้างข่อยห้าง
สวย สวยมาก
เอ้ยสุดคอว่ะ
อืม
เอาตัวตรงแล้วเอียงหัว
ไม่เคยมีใครสวยเท่านี้เลย
ใจสุดๆเออ
ทำไมฟังแล้วรู้สึกแย่
ยิ้มให้ดียิ้มให้ดีหนึ่งส้องสาม
โอ ย เขาบอกว่าแชมพูต้องเข้าแล้ว
ๆใครบอก
ครับบอก
ต้องเข้าแล้วดิก็ดูผมดิ เป็นไม้กวาดขนาดนี้
ต้องเข้าดิ จริงเข้าหน่อย
<laughs>
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ ทำไมไม่โฟกัสอ่ะเอาโทรศัพท์ได้ไหม
อืม
อันไหนเนี่ย makeup วันนี้โห
เมคอัพไมบายค่ะ
เดี๋ยวอันแซม makeup อ่ะมันถึง
โอ้โห makeup วันนี้โห
จึ้ง
โฮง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 
จะเลือกถ่ายจริงก็ไม่รู้นะ
<laughs> ใครถ่ายจริงนี่ไลฟ์สด
เฮ้ยใครให้แกใส่กางเกงเหมือนเรา
นี่ไลฟ์สด
จริงไหม
<laughs> นี่ไลฟ์สด
เฮ้ยแกเป็นใคร
มาละ
มาแล้วของจริง แกทำไมแกต้องใส่
โหตัวอินมาก
โทรศัพท์
ตัวอินมาก
ครับครับ
เขาเอาเขารอแล้วซันไบ
คืออยู่เฉยๆแกม
โอ้
อีกใบหนึ่งสวยกว่า สีเขียวใช่ไหม ตอนแรกจะใช้ของจีนหรอ สีเขียวสวยกว่า อันนี้มือเหมือน มึงตัวเนี้ยได้แล้ว
อันนี้สวย
mermaid
อันนี้สวยจริง
ไหน
กล้องเนี้ย
ใช่สวยแต่แอบเล่นยากไปหน่อยนั่งนี่
มัน ใช่มันเล่นยากมันต้องอยู่นิ่งๆเลยอะถ่ายคนปกติ
เออกูอยากละจีนเอาครึ่งตัวพอ
นี่นะคะนี่นะคะวือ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 
ร้อนมากครับ
แสงไม่ใช่อ่ะ
ขอ how to มีเพื่อนเยอะ
อ่ะตรงนี้ได้
ไม่มีนะ หนูคบตัวเองคนเดียวเลยตอนนี้
คนได้เนาะ
โอ้โห
มาตรงนี้อ่ะงั้นมาตรงนี้
นิงโคตรจะโห้งอ่ะ อะ
นี้จุดนี้จุดนี้
นิง ซันโลกเขาจะถ่ายรูป
เออ
เฮ้ย
แอบหาวแอบหาวนะคะเมื่อกี้
ไม่แอบนะคะ
ใครหาวทริปนี้ใครหาว
อันนี้แอบถ่าย
หาวละพัน
เอาเลยเอาละดูดูต้องมอง ให้เห่าก่อน
อย่าด้วยหาว
มีฟิลเตอร์เนี่ย
การ์ดเต็ม กูมีการ์ด
ไม่นี่สลับการ์ดดิ
ดูสภาพ
ขอดูหน่อยจินกู
สลับการ์ด
อยากเห็นสภาพตัวเองอ่ะ
มีการ์ด
สลับการ์ดสลับการ์ด
เดี๋ยวให้หยกดูก่อน
เอ้ยงามเดี๋ยวเอาไปบีบอุ้ยสวย
อุ้ยสวยนะเนี่ย
ใช่ไง
ด้านข้างสวยเดี๋ยวเอาไปบีบบีบ
อันนี้นี่
อืม
สลับการ์ดดิสลับการ์ดกัน
คิดว่าเอง
พวกมึงอะถ่ายอะไรก็ไม่รู้อีสัตว์นี่
สวยจริง
ใครหาว
เฮ้ย ไม่ได้นะฉันไม่อยากพูดกับแก
เอาเมื่อยปาก
อีแซมแล้วมึงก็มีกางเกงแบบนี้เหมือนกัน
สลับยังไงสลับ
สีเนี้ยใช่ไหม
สลับอะสลับ
พี่เหรอหนูเหรอ
มึงเออเห็นเหมือนเหมือนมึงเอามา ในกระเป๋าอะเอาไม่ใช่หรอ
ไม่มี เป็นกระโปรงมั้ง หรืออะไรวะ อะไรเนี่ย
อ่ะ เต็มอีก
สวัสดีค่ะ
เต็มสองอันเลยเหรอ
เอาเจ๊เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้แต่ในนั้นน่าจะอยู่แล้วมั้ง
ถือก่อนถือก่อน
อยู่แล้วเนี่ยอันนี้
ไม่แอบสี่สิบเอ็ดคนเป็นพยาน
เมื่อกี้จะถ่าย แซมไลฟ์สดอยู่นั่น
ที่ตั้งของฟอร์ดอยู่ที่ไหนไทยแลนด์
ไม่ผมล้างให้ก่อนไปเล่นก่อนไป
ตอบว่าตอบย้อนหลังอ่ะ
อ๋อ
ใช่กว่า
การ์ดกูเต็มทั้งสองอันเลยเหรอกูงง
มีนะให้เช่าได้อะ
ฮะ
ไม่หนูหนูมีการ์ดสองใบนะ
ดูดูดูโอ้ยแล้วกูแผ่นไปชื่อร้าน
เป็น
เอ้ยมันต้องอันนี้มันเป็นการ์ดสองไปนู่นขอตั้งค่าก่อนตั้งค่าไงวะ
คือนิ้งมันถ่ายงานหรือมันอะไรอ่ะ
ไม่นะ เที่ยวเฉยๆ
อาจารย์เดี๋ยวเข้าอะไรที่โต๊ะไหม
หัวให้เลย
อุ้ยแดดมัน
ในเนี้ยแหละสนุก
ก็
ลงแล้วอะ
ดี
ก็ฟอร์ดเดินกลับไปแล้วไม่จะยืมโทรศัพท์ถ่าย story
จบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์ให้เห็นฟอร์ดที่โต๊ะนะ